สวัสดีครับผมช่องพ่อหลอดลำเพลิน OFFlCAL ครับ บนเวทีครับไฟ LED ขึ้นแล้วครับ LED ขึ้นแล้ว พื้นปูเรียบร้อยครับ <laughs> จักน้อยก็ล่อเป้าสิ
M21 ไม่ใช่ M6 นะ
บรรยากาศครับ ทีมเวทีครับ บรรยากาศพี่น้องเอ้ยสถานที่มื้อแลงนี่ครับ งานกุศลการกุศลครับ หาเงินครับซื้อรถสองแถวรับส่งนักเรียนครับ เป็นงานการกุศล พี่น้องอยู่ไกลอยู่ไกลครับ FC ทางไกลทางไกลครับ มาทำบุญนำกันมื้อแลงครับมาช่วยกันครับทำให้สังคมของโรงเรียนมาเพิ่ม มาเติมซอยกันกับทางสวัสดิการของโรงเรียนครับเป็นรถรับส่งนักเรียน เป็นแนวความคิดที่แบบเยี่ยมมากสุดยอดมากครับ เพิ่นขายบัตรแข็งไปแล้ว 5,000 คือน้องๆก็มีทุนไปแล้ว 500,000 กว่าครับ ชาวบ้านซอยกันระดมซื้อบัตรซอยกันครับ มีทุนรองรับไปแล้ว 500,000 กว่าครับแน่ๆก็เหลืออยู่แล้วครับพี่น้องมาซอยกันอีกครับพี่น้องมาซอยกันอีกพี่น้องมาเพิ่มเติมซอยกันอีกครับ เพื่อสนับสนุนกับโครงการให้กับทางโรงเรียนเพิ่นได้สมความปรารถนาครับ และวันในอนาคตต่อๆไปก็อาจจะมีที่เฮาบังครับที่จะได้ขอร้อง ตอนนี้ทีมงานร่วมด้วยช่วยกันครับ แดดฮ้อนเลยครับมื้อนี้ บ่มีฟ้าบ่มีฝนแน่นอนครับ มื้อนี้แดดฮ้อน คือโยนโยนแท้ล่ะ โยนโยนละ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  ครับ แป๊บเดียวครับ เสร็จอันนี้แล้วกัน เวิบ นั่น สีกใสบัดทีนี้ นั่น บรรยากาศครับ นี่ก็เหลือช่องล่าง เหลือช่องล่าง โชเฟอร์ <laughs> โชเฟอร์ขับเครน เป๊ะเลย นะ กว้างเลยครับมื้อนี้ บ่กว้างครับ บ่ได้ เพราะว่าบัตรแข็งนี่ 5,000 แล้วครับ พาพี่น้องเบิ่งบรรยากาศครับ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากพี่น้องไว้เพียงส่ำนี้ก่อนครับผม ฝากติดตามช่องพ่อหลอดด้วยนะครับผม ขอบคุณหลายๆ ครับ